พี่ชัยวิชิตขอบคุณครับเล่าผีผ่านจอ พี่จุ๋ม แทง เป็นอะไรคะหัวใจกอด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  แมว ขอบคุณพี่ชัยวิชิตครับผมให้หัวใจกอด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 ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณพี่ชัยวิชิตครับผม ให้สติ๊กเกอร์มาขอบคุณครับผม คุณเล่าผีผ่านจอว่าจบม้วนครับ ครับพี่วิชัย ผีจริงใจครับ เล่าผีผ่านจอ สติ๊กเกอร์ฮ่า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 มา คุณเล่าผีผ่านจอ ให้สติ๊กเกอร์ยิ้ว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  เล่าผีผ่านจอคุณ <coughs> ส่งสติ๊กเกอร์ มาอีกสามสติ๊กเกอร์ขอบพระคุณมากครับ ผมก็ ขอเวลาอีก สี่นาทีครับผมผมก็จะได้ ขออนุญาตทุกท่านได้ลงไลฟ์ครับผม ได้จบลงครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณ คุณเล่าผีผ่านจอมากครับผม ส่งสติ๊กเกอร์เป็นตัวหนังสือมาครับผมขอบพระคุณมากครับ ผมก็ขอบพระคุณทุกท่านครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ เข้ามาให้กำลังใจแต่เช้าตู่ครับผมกับบรรยากาศเย็นๆใน เช้านี้ครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ